ด้วยกันหรือเปล่า
เมื่อกี้มัวแต่โทรศัพท์คุยกับคชาอยู่
ทำไมล่ะครับ
อะ บอกว่าเออพอดีพี่อยู่กับเต๋าเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวส่งตัวกลับ เดี๋ยวส่งตัวกลับคืนให้แป๊บเดียว
อะไรละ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 
จ้า แหมไม่งั้น ไม่เล่นไม่ได้ไม่งั้นเงียบ ไม่เล่นเดี๋ยวไม่ฟิน
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อืม
นิดหนึ่งนะ
เดี๋ยวไม่ฟินเดี๋ยวไม่ฟิน
แล้วผมต้องเล่นอะไรกับพี่ตีบ้างเนี่ย
นิดหนึ่ง
อ่าโอเคโอเคพี่กินน้ำไหมครับกินน้ำไหม
ปอนปอนพี่หน่อยดิ ปอนปอนพี่หน่อย นี่นี่ทำกับกระชางี้ป่ะเนี่ย
อันนี้เออาเออาชงตลอด
ถามจริงอะ
ครับพี่
ทำไมสนิทกันอะทำไม
พี่ตีสนิทกับพี่แพงยังไงครับ ต้อง ต้องเอ่อ ต้อง ต้องเข้าไปง้อถึงห้องนอนหญิงเลยเหรอครับพี่ ถ้าเทียบกับพี่แล้วคู่ผมซอฟต์มากเลยนะครับ ผมดูคลิปมาผมดูคลิปมา
เราก็ดู
ไอ้ คนอื่นเขารู้เรื่องกันไหมเนี่ย
เราก็ดูคลิปนายถ้าถ้าใครไม่รู้เรื่องนะผมจะบอกให้ฟัง นะครับว่า
พี่ตีปกติดูคลิปอย่างอื่นไม่ใช่เหรอ
พี่ชอบดูคลิปสารคดี
ก่อนนอนเนาะ
ครับชอบดูสัตว์
นะครับ
เวลามันไล่ล่ากัน
ยังไงฮะ
นะ
ผมชอบดูตอนที่เขา
อะไรอะ อะไรมึงงี้อะไร
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
อ๋อ
เวลาดูแลลูกอะไรเงี้ย
จริงๆดูดูเต๋ากับกระชาก็ไม่ต่างกับสารคดีเหมือนกันนะ <laughs> ไม่สารคดีแบบว่าตามติดชีวิตมนุษย์
อ๋อ
นะครับ
ผมผมก็ดูแบบพี่ตีก็ไม่เหมือนไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับพี่
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องพี่เรื่องพี่มันเก่าแล้ว นะครับสมัยของเต๋านี่เขาเป็น เอ เอฟ แปด นะครับซึ่งเขาก็จะมีการแบบว่าอยู่ในบ้านกันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าใครที่ดู
พี่ก็อยู่พี่ก็อยู่พี่ก็เคยอยู่มาก่อนผม
พี่ก็เคยอยู่แต่พี่จะพูดถึงในช่วงของเต๋า
อ๋อโอเค
นะครับบางทีก็นั่งนั่งอยู่ก็เหมือนแบบมาแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊ก มีแบบนอนตักหนุนตัก
ผมดูของพี่ตีก็สมัยของพี่ตีนะครับ
ดูของพี่ของพี่ใหญ่อยู่นะ
โอ้ย
ตอนตอนนั้นตัวพี่ใหญ่
อ๋อตัวใหญ่ใช่ไหมไอ้เรื่องใหญ่ๆเล็กๆเนี่ยต้องให้คนอื่นพูดถ้าเราพูดเองเขาจะไม่เชื่อพี่
ตอนนั้นตัวพี่ใหญ่ อ๋อ
แต่ของพี่ตีเนี่ยเล็กมากจริงๆตัวเล็กตอนนี้ตัวเล็กนะฮะ
นะครับ
น้องน้องน้องเขาอยู่พี่พ่อแม่เขามา
เราไม่ได้พูดอะไรที่มันไม่ดีตรงไหนเนี่ย
อะไรนะครับเดี๋ยวเขาก็ไปถามแม่อะไรเล็กอะไรใหญ่ครับแม่อะไรเงี้ย
ไม่เขาไม่ถามเรื่องนี้หรอกเขาถามว่าเฮ้ยเต๋ากับกระชานี่เป็นยังไงเหรอ จะถามอย่างนั้นมากกว่า
แต่ว่าผมว่าก็ถาม พี่ตีกับพี่แพงเหมือนกันแหละ
นะเคยดูเคยดูไหมเคยดูไหมเคยดูพี่เต๋าไหมเออลองกลับไปดูนะอ่าคู่จิ้นคู่จิ้น search เลย นะฮะ มาเรามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเรื่องเลย
เรามา
โอเคเอาพอพอแค่นี้พอแค่นี้หอมปากหอมคอ
ดีไหมเดี๋ยวเราร้องเพลงเพราะๆสักเพลงดีไหม